สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับนำเหรียญ ของดีราคาถูกนะชาวบ้านโป่งราชบุรีนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออโนทัยนะครับ วัดจันทราม นี่ เหรียญนี้ความเป็นมายังไงก็กล่าวไว้ใน คลิปเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญรุ่นนี้เบื้องต้นเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับปึ๊บ ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตนะครับ พื้นเหรียญต้องเรียบตึงนะครับ นี่ พื้นเหรียญเรียบตึง ตัวอักษรนะครับ อักขระยันต์ทั้งหลายนะครับ ทุกอย่างนะครับจะต้องคมชัดลึกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือนะครับ คมชัด นี่ ทุกอย่างนะครับ พื้นเรียบตึงนะครับ วัดจันทราม นะครับ จุดต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ บริเวณนะครับ ตัวอักษรคำว่าหลวงพ่อนะครับ บริเวณงองูวอแหวนทั้งหลายนะครับ จะมีเส้นนะครับ เป็นลักษณะเป็นเส้นนะครับ ที่แกะเกินมานะครับ เหมือนหนามนะครับ อยู่บนศีรษะนะครับ นี่นะครับ อยู่บนศีรษะของตัว อักษรทั้งหลายนะครับ เห็นไหมครับ จะแหลมเลยนะครับ นี่ และจุดต่อมานะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตนะครับ บริเวณนะครับ ในร่องนะครับ ฐานขององค์พระพุทธนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ วิ่งเป็นสายฝนเลยนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วที่เหลือก็ นี่ดูความเรียบร้อยนะครับ วัดจันทราราม จำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นยำนะครับ ดูเหรียญนะครับ เหรียญนี้จะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมานะครับนะครับ เห็นเส้นหนามนะครับ บน ตัวอักษรครับ หลวงพ่อ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ รอยเสี้ยนนะครับ รอยเสี้ยนในร่องฐานองค์พระ นี่ โอ้โห ชัดลึก นี่ มาครับ เดี๋ยวไปดูจุดพิจารณาข้างหลังนะครับ เหรียญนะครับ เมื่อพลิกหลังเหรียญมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตนะครับ บริเวณรูเจาะของหูเหรียญนะครับ จะมีรอยเนื้อปิ้นนะครับ ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ดูเหรียญที่ไม่เลี่ยมนะครับ แล้วก็ตัวฟอนต์หนังสืออักขระยันต์ทั้งหลายนะครับ จะคมชัดนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ เพื่อนๆ และเส้นยันนะครับยันตัวสิงห์นี้นะครับ จะเป็นเส้นนะครับเส้นไข่เส้นมันนะครับ ก็คือจะ ไม่มีการกลืนเส้นกันนะครับ ถ้าเป็นการกลืนเส้นกันก็จะเป็นลักษณะการถอดมานะครับเนี่ยครับ จะขึ้นเป็นเส้นใครเส้นมันเลยนะครับ นี่ ผมให้เพื่อนๆดู เห็นไหมครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ มาครับจุดจ่ายตังค์นะครับ ขอบตัดนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ <coughs> จะเป็นลักษณะตัดหยาบนะครับ นี่ จะตัดมาแล้วจะฉีกนะครับ ดูอีกข้างครับ ตอนนี้ยังไม่พบเจอของเก๊นะครับเพื่อนๆแต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับ ศึกษาไว้เป็นภูมิต้านทานกันไว้ก่อนก็ดีครับ เดี๋ยวก่อนจากกันในวันนี้นะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามให้กับผมสาม หนองปลาหมอด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive.